วันนี้จะมาพูดถึง ห้า สิ่งนะคะ ห้า สิ่งที่ต้องมีถ้าหากว่าเราอยากที่จะดึงดูดลูกค้าตลาด high end หรือว่าลูกค้าพรีเมียมนั่นเองนะคะสำหรับเราทุกคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ expert based business นะคะ คำว่า high end หรือ high ticket เนี่ยนะคะก็เป็นสิ่งที่มีความหมายแตกต่างกันไปสำหรับสิ่งที่นิดาเรียกว่าเป็นราคาหรือว่าแพ็กเกจนะคะแบบ high ticket หรือว่า high end สำหรับนิดานะคะคือมีราคาตั้งแต่หลัก ห้าแสน ขึ้นไปละกันนะคะ ห้าแสน ถึงเป็นหลักล้านหลักหลายๆล้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะถึงจะเรียกว่าเป็นแพ็กเกจที่เป็น high ticket นะคะหรือว่า high end นะคะซึ่งก็ขึ้นอยู่กับตัวเลขอันเนี้ยมันแปรผันตาม ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่วงการไหนอุตสาหกรรมไหนด้วยอะสิ่งที่คุณขายคืออะไรด้วยนะคะเพราะว่าต้องบอกว่า high end ในแบบตลาดอสังหาริมทรัพย์อย่างเงี้ยก็อาจจะไม่เหมือนกับคำว่า high end ใน อ่าเขาเรียกอะไรเอ่อแพ็กเกจให้บริการในเรื่องของธุรกิจแบบ coaching สำหรับคู่รักอะไรเงี้ยเออก็อาจจะไม่เท่ากันอะไรเงี้ยถูกไหมคะแบบไปอสังหาริมทรัพย์อาจจะเป็นแพ็กเกจแบบร้อยล้านอะไรอย่างงี้ก็ว่าได้อย่างเงี้ยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับวงการที่คุณอยู่นะคะแต่คำอ่าถ้าคำจำกัดความเนี่ยเราบอกได้เลยว่าราคามันคือสิบเท่า ของราคาที่แบรนด์อื่นๆขายกันในท้องตลาดนั้นๆในอุตสาหกรรมนั้นๆนะคะ pricing แบบ สิบถึงยี่สิบ เท่าของราคาเฉลี่ยในตลาดนั้นๆ อันนี้แหละคือเป็น high ticket ของจริงละ เป็น high end ของจริงละนะคะ ทีนี้ ห้า สิ่งที่ต้องมีถ้าอยากดึงดูดลูกค้า high end เนาะอยากทำอยู่ในตลาดพรีเมียมตลาด luxury เนี่ยนะคะ อันที่หนึ่งเลยคือคุณต้องมี authority ก่อนนะ authority คือความน่าเชื่อถือแบบเหมือนแบบมีมี authority คือแบบคนรู้เลยว่าคนนี้ตัวจริง ไม่ต้องแนะนำเลยรู้เลยว่าคนนี้คือแบบที่หนึ่งของวงการนี้อะไรเงี้ยหรืออันดับต้นๆน่ะแบบ top ไฟว์ของวงการนี้อะไรเงี้ยนะคะ อันนั้นคือสิ่งแรกที่ต้องมี เพราะแน่นอนว่าคนจะจ่ายเงินจำนวนเยอะๆ คนจะจ่ายแบบแพงที่สุดในตลาดนั้นน่ะเขาต้องการสิ่งที่ดีที่สุด ถูกไหมคะเขาต้องการสิ่งที่มันดีที่สุด นั่นแปลว่าคุณต้องมี credibility คุณต้องมีความน่าเชื่อถือนะ คุณต้องมี authority authority มันยิ่งกว่า credibility อีก authority มันเหมือนแบบ ไม่ต้องมีใครแนะนำคุณเลยแบบเหมือนเขารู้เลยอะว่าคุณแบบมาพร้อมความมั่นใจคุณแบบเป็นที่รับรู้ในวงการนี้ว่าคุณคือสุดยอดแล้วอย่างเงี้ยนะคะอันที่สองคือ relatability คือเขาต้องรู้สึกมี เขาเรียกอะไรเชื่อมโยงกับคุณได้นะไม่ว่าจะเป็นแบบการวางตัวมารยาทในการพูดจาเออการแต่งตัวความรู้ความฉลาดความเข้าใจ เอ่อบุคลิกภาพบางอย่างค่านิยมที่คุณให้ความสำคัญอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะมันต้องเป็นสิ่งที่เขาลูกค้าของเรารู้สึกว่าเขามีความคล้ายกับเราอะไรเงี้ยนึกออกไหมคะอ่าอย่างลูกค้าน่ะสิ่งที่มีความ common หรือเหมือนกันนะเลยก็คือเป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบตรงไปตรงมาพูดตรงๆไม่เฟก ไม่เสแสร้งอะไรเงี้ยนะคะ เป็นคนจริงใจ คือต่อหน้ายังไงลับหลังอย่างนั้นอารมณ์แบบเนี้ยนะคะ อันนี้จะเป็นสิ่งที่มีเหมือนกัน อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังหนึ่งอย่างนะ อันที่สองก็คือลูกค้าเนี่ยเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของคุณภาพ และต้องการสิ่งที่ดีที่สุด รวมทั้งตัวเขาเองก็อยากที่จะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูกค้าเขาเช่นกันนะ คือให้คุณค่าของแบบเรียก pursuit of excellence อะคือการที่แบบต้องการจะทำสิ่งที่สุดยอด ต้องการจะ deliver ผลงานที่ดีที่สุด ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า อันนี้ก็มีความเหมือนกัน common กับนิดาเนี่ย อันนี้คือคำว่า relatability คือมันต้องมีอะไรหลาย ๆ อย่างคล้ายกันนะคะ ในการที่เขาจะรู้สึกดึงดูด รู้สึกชอบ รู้สึกอยากจะมาทำงานร่วมกับเราได้นะคะ แต่ก่อนยกตัวอย่างให้ฟังว่าแบบ เอ๊ะ เรามองไปในตลาดแบบบางคนที่มี follower เป็นล้านเลยสมมติในวงการพัฒนาตัวเองหรือวงการ coaching หรืออะไรเงี้ย มีคน follow เยอะมากเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาชอบพูดสบถอะไรเงี้ยสมมติ ชอบพูดหยาบคำหยาบคำหยาบคายหรืออะไรเงี้ยนะ ตอนนั้นนะก็คิดในใจว่าแบบฉันต้องทำขนาดนี้เลยหรือเปล่า คือปกติเราไม่ได้เป็นคนพูดจาแบบนั้น ไม่ได้เป็นคนพูดหยาบคาย เราก็รู้สึกว่า แล้วก็มีบางคนบอกว่า เอ๊ะ ต้องแกล้งพูดด้วยนะ ต้องแกล้งพูดแบบนั้น ภาษาแบบนั้น เพราะว่าทำให้คนรู้สึกอยากมาติดตาม ทำให้คนอินอะไรเงี้ย แต่จะบอกเลยว่า insight เบื้องหลังที่นารับรู้มา มีคนที่ไม่ชอบอะไรแบบนั้นเยอะ ไม่ชอบอะไรที่ดูแบบดราม่าเต็มไปด้วยอารมณ์โกรธ หรือว่าใช้คำพูดหยาบคายอย่างเงี้ยนะคะ มีคนที่ฟังอะไรแบบนั้นแล้วเขาไม่ชอบอะไรเงี้ยนะคะ ดังนั้นมันไม่ได้เป็นเรื่องจริงว่าเราต้องเป็นเหมือนกับคนอื่นๆที่เขาเป็นกันอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งถ้าใครที่ตามนะก็จะรู้ว่าเออนะเป็นคนที่แบบไม่ใช่แบบผ้าพับไว้เรียบร้อยอย่างเงี้ย แต่นะไม่ใช่คนที่แบบพูดจาสบถหยาบคายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าลูกค้าที่มาติดตามเราก็จะต้องเป็นคนที่เป็นแบบเดียวกันถูกไหมคะ ก็คือไม่ชอบแบบฟังอะไรที่หยาบคายหรือว่าแบบเออแบบดราม่าหรือว่าแบบอะไรแบบนั้นอะนึกออกไหมคะนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ relatability อันที่สามคือ visibility นะคะ คือคนต้องมองเห็นคุณ ไม่ว่าจะผ่านโซเชียลมีเดียผ่านช่องทางต่างๆที่เขาสามารถจะเห็นคุณได้เนี่ยนะทุกวันนี้ก็คือเป็นโลกของดิจิทัลโลกออนไลน์ถูกไหมคะไม่ใช่เป็นแค่แบบโลกโลกที่ได้มาเจอกันอย่างเดียวแบบสัมมนาหรืออะไรอย่างนั้นแล้วนะคะแล้วโลกยุคนี้เป็นโลกยุคของออนไลน์ แล้ววันนี้คุณไม่อยู่ออนไลน์เนี่ยแบบไม่ได้แล้วนะคะมันแบบมันมันมันเกินคำว่าสายไปแล้วด้วยซ้ำนะคะอ่าดังนั้นแล้วเนี่ยคุณจำเป็นต้องมี visibility คุณต้องมีสื่อ คุณต้องออกสื่อ คุณต้องแบบมีตัวตนอยู่ในโซเชียลมีเดียอยู่ในพอดแคสต์อยู่มีหนังสือมีอะไรเป็นของตัวเองเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่อุตสาหกรรมไหนนะช่องทางก็แตกต่างกันไป แต่คุณต้องมี visibility นะคะคนต้องมองเห็นคุณ คุณจะบอกว่าคุณเป็นตัวจริงของวงการนี้แต่แบบไม่มีใครมองเห็นคุณอันนี้มันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมคะนะอันที่สี่คือ differentiated คุณต้องแตกต่าง อันนี้คือสำคัญมากนะสำคัญมากคือ differentiate ต่อให้คุณอยู่ในสื่อ คุณมีพอดแคสต์เป็นของตัวเอง คุณออก Facebook Live ทุกวัน คุณแบบไปสัมภาษณ์ในนิตยสาร คุณมีเว็บไซต์สวยงามมากเลย คุณดูแบบเออเรียกอะไรนะเป็นที่ชอบที่รักของคนที่ติดตามคุณ แต่คุณไม่ differentiated ก็คือคุณไม่แตกต่าง คุณไม่มีอะไรที่แตกต่างในสิ่งที่คุณ offer กับลูกค้าให้กับ สิ่งที่คุณขายกับลูกค้ามันเหมือนเหมือนกับที่คนอื่นเขาขายกันเนี่ยนะคะไม่แตกต่างเนี่ยนะคะ มันก็จะไม่สามารถทำให้คุณขายในขายหรือว่าดึงดูดลูกค้า high end ได้ เพราะว่าลูกค้า high end ลูกค้า high ticket ลูกค้าที่ต้องการจะจ่ายเงินเยอะๆเนี่ยเพื่อซื้อสิ่งที่ดีที่สุดอ่ะเขาซื้ออะไร เขาซื้อสิ่งที่แตกต่าง นะแล้วไม่ใช่แตกต่างเพื่อจะแตกต่างนะเพื่อแค่ฉันจะได้แตกต่างไม่ใช่ตั้งแตกต่างในเรื่องที่มันมีความหมายมีความสำคัญกับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วกันที่สามอันที่อันที่ห้าอันสุดท้ายก็คือคุณต้องมี ultimate solution ultimate solution ก็คือมันต้องเป็นแบบ solution ที่แก้ปัญหาเขาแบบหมดจด ต้องเป็นแบบปัญหาของเขาที่เขามีคุณต้องแบบแก้เขาแบบแบบจบสิ้นและแก้ได้แบบดีที่สุดเลยนะคะต้องแก้แบบแก้ชนิดที่เขาไม่ต้องไปมองหาใครมาช่วยเขาแก้ต่อแล้วอะนะเคยไหมคะที่คุณพยายามจะไปแก้ปัญหา อ่าโดยการจ้างใครสักคนเข้ามาแล้วมันมีปัญหาหนักกว่าเดิมอะ <laughs> นะคะเคยไหมคะลองนึกดูดีๆจริงๆแล้วเชื่อว่าทุกคนเคยประสบปัญหานี้นะคือเราไปจ้าง expert มาหรือเราไปซื้อ service เราไปซื้อ product อะไรบางอย่างมาแล้วหวังว่ามันจะตอบโจทย์เราหวังว่ามันจะดีหวังว่ามันจะแก้ปัญหากับเราได้หวังว่าเขาจะทำตามคำมั่นสัญญาที่เขาให้กับเราไว้ในฐานะแบรนด์หรือธุรกิจแต่พอเอาเข้าจริงกลายเป็นมันสร้างปัญหาหนักขึ้นให้กับเรานะคะด้วยซ้ำแล้วก็บางทีอาจจะอาจจะแก้ปัญหากับเราแต่ไม่ได้แก้แบบได้ได้แบบ แบบได้เต็มที่อ่ะนึกออกไหมคะคือแก้ครึ่งครึ่งกลางๆแล้วเหมือนเราต้องไปหาคนอื่นมาแก้ปัญหาให้เราต่ออีกหรือเราต้องไปซื้อสินค้าหรือบริการอย่างอื่นเพื่อที่จะมาแก้ปัญหาให้เราต่อให้มันแก้ให้มันจบปัญหานั้นๆอีกอะนะคะก็เรียกได้ว่าคนที่เป็น high ticket buyer หรือว่าลูกค้า high end เนี่ยเขาต้องการซื้อสิ่งที่มันดีที่สุดที่มันเป็น ultimate solution คือเป็นคำตอบที่จบในที่เดียวให้กับปัญหาที่เขามีนะคะก็ฝากไว้นะคะห้าสิ่งที่ต้องมีถ้าหากว่าเราอยากที่จะ ที่จะขายบริการหรือว่า expertise ของเราขาย service ของเรานะให้กับลูกค้า high end นะคะจำเป็นต้องมี ห้า สิ่งนี้นะคะคุณมีครบแล้วหรือยังนะคะขาดข้อไหนนะคะเล่าให้ฟังกันบ้างในคอมเมนต์นะคะแล้วก็ใครที่เป็นโค้ช consultant expert service based business นะคะที่ต้องการจะเป็นที่สุดต้องการจะเป็นที่หนึ่งในวงการของคุณพร้อมและอยากและที่จะ charge premium fee high ticket fee นะคะหลัก ห้าแสน ห้าล้านอะไรก็แล้วแต่นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยกรอกฟอร์มนะคะถ้าคุณสนใจที่จะมีนิดาเป็นโค้ชและเป็น consultant ส่วนตัวให้กับคุณนะคะสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะกรอกฟอร์มอ่านรายละเอียดแล้วก็กรอกฟอร์มเข้ามาได้เลยนะคะแล้วเราจะพิจารณาดูว่าเป็น good fit หรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้นะคะลากันไปก่อนกับคลิปวิดีโอนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะในวิดีโอหน้าแล้วก็ติดตามกันด้วยนะคะกับ The Expert Entrepreneur Podcast นะคะ Podcast ของเราที่มี episode ใหม่ออกมาเกือบทุกสัปดาห์นะคะติดตามเรื่องของกลยุทธ์ธุรกิจการตลาด branding การขายการตั้งราคาการสร้าง offer ที่โดดเด่นแตกต่างนะคะติดตามกันได้กับ The Expert Entrepreneur Podcast ค่ะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า